เปิดความหมายดาวหางฮัลเลย์คืออะไรทำไมฮิตใช้เพลงนี้แทนคำบอกรักค่ะ ต้องบอกว่าเปิดความหมายดวงดาวอย่างดาวหางฮัลเลย์คืออะไรกันแน่ทำไมฮิตใช้แทนบอกรักกันได้มากขนาดนั้น เชื่อว่านาทีนี้หากจะไถฟีดตามสื่อโซเชียลมักจะเจอดาวหางฮัลเลย์นะคะ ที่ถูกเขียนต่อท้ายประโยคต่างๆนานา หลายคนคงสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่าความหมายที่แท้จริงแล้วแปลว่าอะไรกันแน่ทำไมช่วงนี้ชาวเน็ตหยิบคำนี้มาใช้บ่อย วันนี้ก็จะพาทุกท่านไปทำความรู้จักค่ะ ขึ้นทะยานไปสู่ยานสีชมพู สัมผัสและรับรู้ถึงดาวหางที่อยู่ใกล้กันทำไมถึงมีกระแสก็เริ่มต้นจากในช่วงกันยายนที่ผ่านมานะคะ มีนักร้องวงเฟโรได้ปล่อยเพลงดาวหางฮัลเลย์ค่ะ เพลงนี้เนี่ยมีเนื้อร้องที่กินใจสื่อความหมายถึงความรักที่แสนจะโรแมนติกจนหลายคนต่างมองว่าเนื้อเพลงและเสียงทำนองถ่ายทอดมาได้ดีทำให้คนที่ in love อยู่ได้ยินเพลงนี้เนี่ยโอ้โหจะยิ่งรักกันนานๆค่ะ หรือแม้กระทั่งคนไหนที่พบกันบนเส้นทางรักที่ไม่เป็นอย่างที่หวัง ฟังแล้วก็มีกำลังใจในการเดินหน้าต่อทำให้บทเพลงนี้นั้นขึ้นยอด stream สูงอันดับหนึ่งแบบเรื่อยๆ บางที่เนี่ยติดชาร์ตทุกแพลตฟอร์มเลยของออนไลน์นะคะ แต่ทว่าท่ามกลางกระแสเพลงที่โด่งดังต่างมีคนสงสัยว่าดาวหางฮัลเลย์เนี่ยมันคืออะไร เพราะว่าเริ่มมีหลายคนนำไปใช้แทนคำบอกรัก ไม่มีคำว่ารัก อาทิเราจะอยู่ด้วยกันให้นาน เหมือนดาวหางฮัลเลย์เขาอยู่ข้างเธอเพื่อดูดาวหางฮัลเลย์อีกครั้ง สำหรับดาวหางเอง ดาวหางฮัลเลย์นั้นมีจริงหรือไม่ จริงๆแล้วเป็นหนึ่งในดวงดาวนะคะที่มีวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ค่ะ จะได้เข้าใกล้โลกมากที่สุดในทุกๆ เจ็ดสิบห้า ปี โดยค้นพบว่านักดาราศาสตร์ชาวอังกฤษชื่อเอ็ดมันด์ฮัลเลย์ซึ่งเขาเองมีการตั้งข้อสังเกต ตั้งข้อสงสัยทำนายไว้ว่าดาวหางจะปรากฏตัวอีกครั้งก็คือปี สองพันสามร้อยหนึ่ง ซึ่งเอ็ดมันด์ฮัลเลย์กลับเสียชีวิตลงก่อนค่ะในปี สองพันสองร้อยแปดสิบห้า ต่อมาเขาก็ตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ค้นพบดาวหางดวงนี้นั่นเองค่ะ เพราะอะไรถึงใช้ดาวหางฮัลเลย์สื่อแทนความรัก ก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับดวงดาวนี้นะคะปรากฏตัวครั้งล่าสุดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า คาดว่าจะโคจรมาในปี สองพันหกร้อยสี่ จากข้อมูลของสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สสช เผยว่าเพศชายเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดสอง ปี เพศหญิงจะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดเก้า ปีค่ะ หมายความว่ามนุษย์เราสามารถมองเห็นดาวหางฮัลเลย์ด้วยตาทุก เจ็ดสิบห้า ปี ซึ่งอาจจะมากที่สุดถึง สอง ครั้ง ทำให้วัยรุ่นนั้นนำคำว่าดาวหางฮัลเลย์มาใช้แทนคำบอกรัก เป็นดวงดาวที่เดินทางมาไกลหลายล้านกิโลเมตรเพื่อกลับมายังจุดเดิมไม่เคยเปลี่ยน เสมอว่าความรักที่ซื่อสัตย์และจริงใจทำให้หลายคนเลือกจะหยิบคำนี้นะคะ ไปใช้แทนคำบอกรักนั่นเองล่ะค่ะ